มาดูความลับที่โลกต้องตะลึงอีกอย่างนึงนะครับ ที่สื่อปกปิดบังไว้นะครับ ผมพยายามโพสต์บอกสื่อทุกสื่อนะครับ แล้วก็แจ้งให้ทาง DSI ทราบนะครับ และให้ช่วยนะครับ เรื่องที่มีการฝังไมโครชิปไว้ในผมนะครับ แม้แต่กระทรวงยุติธรรมก็ไม่ช่วยนะครับ ผมวันที่2ตุลาคมนะครับ ผมฝันว่าได้ไปทะเลญี่ปุ่นนะครับ มีรถด้วยและอื่นอีกมากมายนะครับ ในฝันนะครับ และมีรถมีเรือด้วยนะครับ ในวันที่2ตุลาคมนะครับ สังเกตดีๆนะครับ วันที่2ตุลาคมเวลา 21:28 น.นะครับเพิ่งตื่นมีข่าวอะไรบ้างนะ ผมโพสต์ไปนะครับ ในวันที่7พฤษภาคมนะครับ ผมถ่ายรูปที่แหลมพรหมเทพนะครับ ใต้ต้นโพนะครับ ภาพจากภาพนะครับ ติดศาลพระพรหมมาด้วยนะครับ แล้วก็ยืนอยู่ข้างช้างนะครับ แต่มีคนแจ้งลบรูปในเว็บไซต์ picturetrail /thaisa2 ออกนะครับ /thaisa2 ออกนะครับ ผมแต่งกลอนไว้ว่านะครับ จะเครื่องจักรไปบักตัวหัวพระศอไปบั่นคอพรหมาหารู้ไม่มาลิขิตชีวิตต้องหมองช้ำใจ ปั่นป่วนในใจดานให้คานฟักพังนะครับ วันที่7นะครับ และผมก็ได้แก้ใหม่ในวันที่23นะครับ ไปจะเครื่องจักรไปบั่นตัวหัวพระศอในวันที่3พฤษภานะครับ จะเครื่องจักรไปบั่นตัวหัวพระศอไปบั่นคอพรหมาหารู้ไม่ มาลิขิตชีวิตต้องหมองช้ำใจปั่นป่วนในใจดานให้คานพังนะครับ วันที่3ตุลาคมนะครับ วันที่2ตุลาคมผมฝันเห็นทะเลนะครับ วันที่3ตุลาคมนะครับ สยองใบพัดสปีดโบ๊ทฟันนักท่องเที่ยวดับคาทะเลพัทยานะครับ มาดูข่าวกันนะครับ
ในรอบ 2 เดือนที่ผ่านมาได้เกิดอุบัติเหตุทางเรือที่พัทยามาแล้วถึง 3 ครั้ง แล้วก็เป็นอุบัติเหตุหนักๆทั้งสิ้นเลยนะคะ มาถึงครั้งล่าสุดนี้กลายเป็นพาดหัวข่าวใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์วันนี้ด้วยค่ะ อย่างคมชัดลึกบอกเลยนะคะพาราชูทมรณะสยองท่องเที่ยวพัทยา ใบพัดเรือฟันหัวสาวอินเดียค่ะ
เช่นเดียวกับหนังสือพิมพ์ข่าวสดนะครับเส้นอีกสปีดโบ๊ทตัดหัวเละนักท่องเที่ยวดับคาทะเลพัทยา เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญ เพราะว่าส่งผลภาพลักษณ์ต่อการท่องเที่ยวของเมืองพัทยานะครับ กรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงชาวอินเดียนะครับ เป็นเรือสีเหลืองที่ชื่อว่า
จะเห็นได้ว่านะครับ ผมโพสต์ตอนไป นานแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่7พฤษภาคมนะครับจะเคลื่องจักรไปปักตัวหัวพระศอนะครับ แล้วก็วันที่23นะครับ จะเคลื่องจักรไปบั่นตัวหัวพระศอนะครับ ก็เกิดเหตุ ใบพัดกงจักรเรือนะครับ ฟันหัวชาวอินเดียจนแหลกนะครับ เมื่อกี้ YouTube ไม่สามารถให้ผมลงได้นะครับ ไม่รู้มีการกลั่นแกล้งทางไหนอีกนะครับ เพราะว่าผมพยายามเรียกร้องสิทธิเสรีภาพมาหลายที่แล้วนะครับ ไปถึงสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียนะครับ ล่าสุดนี้ฟ้อง DSI กับกระทรวงยุติธรรมก็ไม่ได้รับการตอบกลับมาอย่างแต่อย่างใดนะครับ